จากคลิปเมื่อสักครู่นี้ที่เราอบรมผ่านสอบผ่านเรารู้ตัวเองแล้วนะคะว่าเราจะต้องขึ้นทะเบียนกับกรมศุลกากรในรูปแบบไหนใครเห็นคลิปนี้ก่อนแล้วงงๆกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้สักครู่นะคะอันนั้นก็จะเป็นการชี้แจงเบื้องต้นก่อน part ที่1ถือว่าเป็น part ที่1กันละกันนะส่วนอันนี้เป็น part ที่2อันนี้เราจะมาต่อยอดกันตรงที่ว่าเรารู้แล้วว่าเราจะขึ้นทะเบียนกับกรมศุลแบบไหนเท้าความก่อนค่ะจริงๆแล้วกรมศุลกากร สามารถเรา หนึ่งนิติบุคคลหรือการขึ้นทะเบียนกรมศุลกากรเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นแค่ชิปปิ้งนะแต่ด้วยความที่ว่าเรากำลังโฟกัสกันถึงหลักสูตรตัวแทนออกของหรืออบรมชิปปิ้งนะคะเราก็เลยมักจะพูดกันถึงเรื่องตัวแทนออกของหรือชิปปิ้งจริงๆแล้ว การให้การรับรองในนามของสมาคม CFA หรือสมาคมที่ฟ้าดูแลอยู่เนี่ยเราให้การรับรองได้ทั้งเคาน์เตอร์บริการหรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสที่ยิงใบขนสินค้านะคะแล้วก็ตัวแทนออกของแต่ว่าตัวสถานะที่ขึ้นทะเบียนกรมศุลกากรเนี่ยมันจะมีประกาศแยกออกไปไม่ว่าคุณจะเป็นตัวผู้นำเข้าผู้ส่งออกผู้รับผิดชอบการบรรจุหรือธนาคารหรืออะไรก็แล้วแต่สามารถ ทำทุกเขาเรียกอะไรทุกอย่างที่ต้องทำกับกรมศุลกากรต้องมีการแจ้งต้องขึ้นทะเบียนกับกรมศุลกากรนะคะทีนี้ในคลิปนี้จะขอพูดแค่ ตัวแทนของหรือชิปปิ้งเป็นหลักก็แล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวไปคลิปจะแตะเรื่องเคาน์เตอร์เซอร์วิสให้ด้วยนะคะหลังจากที่เรารู้แล้วว่าตัวแทนออกของขึ้นทะเบียนกรมศุลกากรมีนิติบุคคลกับบุคคล2สถานะใช่ไหม2สถานะนี้แตกต่างกันอย่างไรเอาง่ายๆเลยคำว่าบุคคล มันก็บ่งบอกตัวมันเองอยู่แล้วบุคคลนะคะเอาบุคคลก่อนนะ บุคคลเท่ากับ 1ฉันทำงานของฉันคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับใคร อาจจะเป็นชิปปิ้งที่เพิ่งจะเริ่มทำงานมีลูกค้ามาว่าจ้าง1ราย2รายก็ว่าไปหรืออาจจะเป็นชิปปิ้งที่ทำงานมานานแล้วเป็นชิปปิ้งอิสระรับงานได้ทั่วไปไม่มีเป็นพนักงานว่าจ้างไม่ได้รับเงินเดือนจากบริษัทไหน เดินไปหากรมศุลกากรแล้วถือแบบฟอร์มไปเลยค่ะ การเป็นตัวแทนออกของแบบบุคคลธรรมดา แค่นี้เลยแล้วก็แนบแบบฟอร์มเอกสารกับกรมศุลกากรไป ขยักที่เคยบอกเอาไว้ว่า ใบขน เกิน1 ล้านไหม ถ้าเกิน แอบแวะมาหาฟ้าก่อนนะ เพื่อให้ทางสมาคมได้รับการให้การรับรอง บุคคลท่านนี้ก่อน หรือถ้าคุณทำงานมานานแล้วมั่นใจยังไงใบขนคุณก็เกิน1 ล้านบาท อย่า ชะล่าใจทำงานแล้วโดนล็อกปัญหาเข้าแน่นอนนะคะอันนี้ง่ายๆเลยนี่คือบุคคลธรรมดาย้ำบุคคลเท่ากับ1คุณไม่ต้องสังกัดอะไรคุณรับงานได้ทั่วไปนะคะทีนี้เรามา นิติบุคคล นิติบุคคล ในที่นี้ กำลังจะเปิดกิจการทำนำเข้าส่งออกก็แล้วแต่ทำชิปปิ้งก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่ในนามของนิติบุคคลข้อที่1วัตถุประสงค์ ครอบคลุม พิธีการศุลกากรการนำเข้าส่งออกข้อที่2จำได้ไหมที่ฟ้าบอกว่าบุคคลที่สอบผ่าน อาจจะไปขึ้นทะเบียนกรมศุลในนามของนิติบุคคลได้ นี่แหละค่ะ นิติบุคคลเนี่ยมันคือหลังคาบ้านมันคือบ้านหลังหนึ่งแต่ในบ้านเนี่ยมันจะต้องมี บุคคล ที่ สอบผ่าน อย่างน้อย1คน ก่อนที่จะเดินไปหากรมนะคะพอเราเช็ค1 2ข้อนี้แล้วเรียบร้อย เราก็เตรียมแบบฟอร์มของกรมศุลกากรนะตามประกาศกรมฟ้าไม่ขอระบุประกาศแล้วกันนะเผื่อมีการเปลี่ยนแปลง เตรียมเอกสารชุดที่1เป็นแบบฟอร์ม ที่เราจะไปบอกกรมว่าฉันจะทำชิปปิ้ง นิติบุคคล เอกสารแนบตามที่แบบฟอร์มกำหนดเลย เอกสารชุดที่2อันนี้ยื่นพร้อมกันเลยนะคะ แบบฟอร์มเมื่อกี้ฟ้าบอกว่าถ้าเป็นบุคคลเอาแบบฟอร์มที่เป็นตัวแทนออกของบุคคลธรรมดาไปได้เลยใช่ไหม แต่พอเป็นบุคคลที่อยู่ภายใต้สังกัดนิติบุคคลตรงนี้แล้ว แบบฟอร์มอันนี้จะใช้คำว่า ผู้ ปฏิบัติงาน เกี่ยวกับการออกของประมาณนี้นะคะเพราะว่าอันนี้คือเป็นไปตามประกาศกรมศุลกากรถึงแม้ว่า บุคคลคนนี้ที่สอบผ่าน จะเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทนี้ จะเป็นหุ้นส่วนของนิติบุคคลนี้จะเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทนี้ หรือเป็นคนคนเดียวกันทั้งหมดหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเป็นพนักงานที่รับเข้ามาไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนถ้าคุณเป็นคนที่สอบผ่านและจะมาอยู่ภายใต้หลังคาบ้านนิติบุคคลนี้คุณคือผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการออกของชื่อนี้ไม่ได้ใช้เรียกบ่งบอกสถานะการทำงานของคุณภายใต้สังกัดบริษัทแต่ชื่อนี้เป็นการเรียกตามประกาศกรมศุลกากรที่ใช้เรียกตัวแทนออกของที่อยู่ภายใต้สังกัดของนิติบุคคลนะคะดังนั้น <coughs> ไม่ว่าคุณจะมีสถานะเป็นกรรมการเป็นหุ้นส่วนหรือเป็นพนักงานเมื่อคุณมาลงทะเบียนแบบฟอร์มตรงนี้คุณใช้ชื่อเดียวกันทั้งหมดนะคะดังนั้นเวลาเราไปลงทะเบียนกับกรมศุลกากรแนะนำว่าให้ยื่นพร้อมกันทั้ง2อันนะคะทั้ง2แบบฟอร์มเพื่อให้กรมศุลกากรคีย์แล้วก็ระบบเข้าพร้อมๆกัน เช่นเดียวกันถ้าใบขนเกิน1ล้านเหมือนกันเลย เกิน1ล้าน ซึ่งอันนี้จะมีความเป็นไปได้มากกว่า มาเป็นสมาชิกของสมาคมก่อนมาเจอกับฟ้าก่อนอีกทีนึงเพื่อให้การรับรองเช่นเดียวกัน และวิธีการขึ้นทะเบียนของทั้งบุคคลและนิติบุคคลนะคะมีด้วยกัน3รูปแบบ ขอต่อตรงนี้นะ การขึ้นทะเบียนกรมศุลกากร แบบที่1อาคาร120ปี อันนี้ที่กรุงเทพนะคะกรมศุล 2ด่านอันนี้เวลาเราอยู่ต่างจังหวัดหรือพื้นที่ของที่อื่นนะคะด่านศุลกากร2ข้อนี้เราใช้แบบฟอร์มตามประกาศกรมศุลกากรได้เหมือนกันทั้งคู่หรือเราอยู่ยุคใหม่เนาะ ออนไลน์ หน้าเว็บกรมศุลกากรเลยค่ะเป็นการลงทะเบียนยืนยันตัวตนกรรมการผู้จัดการก่อนบอกให้เขารู้ว่าบริษัทฉันจะมาทำความรู้จักกับกรมศุลกากรอาจจะต้องมีการยืนยันตัวตนยืนยันใบหน้าผ่านระบบออนไลน์นะคะตามระบบของเขาเลยมีคู่มือแนะนำหน้าเว็บไซต์ของกรมศุลกากร <coughs> ทางที่ดีที่สุดแนะนำให้ใช้รูปแบบออนไลน์เพราะมันจะตรวจสอบได้แต่ถ้าเอาที่สะดวกสมมุติถ้าสะดวกยื่นที่กรุงเทพอาคาร120ปีก็ยื่นยื่นที่ด่านก็ยื่นถ้ายื่นเสร็จแล้วพยายามมาสมัครระบบ e-tagging เพื่อใช้ในการตรวจสอบการขึ้นทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าบางทียื่นที่ด่านมันไม่มีตัวเล็กๆเป็นใบยืนยันให้นะคะแต่ออนไลน์มันตรวจสอบได้ นะก็ ประมาณนี้แล้วการขึ้นทะเบียนกับกรมศุลกากรถ้าแล้วเสร็จทั้งหมดแล้วนะคะ มีอายุ3ปี ต่ออายุ ยื่นที่เดิมคุณยื่นที่ไหนเอาไว้คุณก็ยื่นเหมือนเดิมเลยกับกรมศุล ถ้าคุณเป็นสมาชิกของสมาคมอยู่แล้วใบขนเกิน1ล้านไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือนิติบุคคล ก่อนที่จะหมดอายุ ทุกๆ3ปีเอาเป็นว่า คุณมีอายุประมาณ2ขวบ2ขวบกับ สัก10เดือนดีไหม2ขวบ10เดือน โทรมาหาฟ้าก่อนนะ มาขอหนังสือรับรอง ที่การเป็นสมาชิกฉบับล่าสุด เพื่อใช้ในการต่ออายุกับกรมศุลกากร อันนี้คือชิปปิ้งนะคะ เมื่อกี้เราบอกว่าก่อนจบคลิปเราจะขอแตะเคาน์เตอร์เซอร์วิสให้นิดนึงเคาน์เตอร์เซอร์วิสเนี่ยสั้นๆเลยคุณมีหน้าที่ในการรับส่งใบขนสินค้าจะมีหรือไม่มีผู้สอบผ่านก็ได้แต่ถ้ามีมันก็คือคุณสามารถเปิดเส้นทางการเป็นชิปปิ้งได้ แต่เคาน์เตอร์เซอร์วิสจะเป็นประกาศอีกฉบับหนึ่งที่ต้องมีการวางเงินค้ำประกันกับกรมศุลกากร ต้องมีการตรวจสอบสถานประกอบการ ต้องมีการนำส่งเอกสารต่างๆให้กับกรมศุลกากรเป็นรอบตามที่ประกาศกรมกำหนด และไม่มีข้อยกเว้นต้องเป็นสมาชิกของสมาคมเท่านั้น ข้อดีของการเป็นสมาชิกสมาคมกับของฟ้าที่สมาคม CFA คือ ไม่ว่าคุณจะเป็นชิปปิ้งบุคคล ชิปปิ้งนิติบุคคล หรือเคาน์เตอร์บริการ เวลาคุณสมัครสมาชิก คุณแจ้งฟ้าให้ครบเลย เพราะบางคน บางรายของนิติบุคคลทำหมดเลยค่ะ อ๋ออันนี้ออกนะ เนี่ยเขาเป็นหมดเลย เขาเป็นนิติบุคคลแล้วเขาทำเคาน์เตอร์ด้วยเขาทำชิปปิ้งด้วย โดยเฉพาะพี่ๆที่อยู่ตามด่านศุลกากร ถ้าใครที่มีสถานะชิปปิ้งนิติบุคคลนะ แล้วก็เคาน์เตอร์เซอร์วิสด้วย วันที่จะมาสมัครสมาชิกสมาคมกับทางฟ้านะ คุณไม่ต้องชำระค่าสมาชิก2หัวนะ ก็ ชำระแค่1สถานะ เท่านั้น ไม่ต้องปีหนึ่งจ่ายสมาชิกชิปปิ้ง1ราย ไม่ต้องปีหนึ่งจ่ายสมาชิกเคาน์เตอร์เซอร์วิส1ราย จ่ายรอบเดียวคุณเป็นในทุกสถานะเลย เพื่อเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็เดี๋ยวเรามี เรียกอะไรรายละเอียดยืนยันให้คุณเองนะคะ และหนังสือรับรองการเป็นสมาชิกก็จะออกให้ว่าคุณเป็นตัวแทนออกของและเคาน์เตอร์บริการ อันนี้ก็ใช้ขึ้นทะเบียนกรมศุลกากรได้ทั้ง2สถานะนะคะ อย่าลืมนะคะ ก็เช่นเดิม พยายามเคลียร์ให้ทุกคนเข้าใจในภาพรวมนะคะ ถ้าติดตรงไหนก็คอมเมนต์มาใต้ ที่เห็นในโซเชียลช่องทางไหน หรือว่าสอบถามมาทางช่องทางของสมาคม CFA ก็ได้ค่ะ